สวัสดีค่ะ วันนี้ย่ายูรลงมา โอ้ มาเบิ่งข้าว ข้าวกำลังเขียวจ้ะ ถ้ามีน้ำขังที่ตลอดก็สิเขียวงามดีอยู่ สิย่างลงไปฮอดเถียงนาก็คือสิบ่ฮอดดอกพี่น้องเอ้ย เอ้า ย่างไปเลย ขึ้นมาเทิงคูพี้ดอก โอ๊ย โอ๊ย ตก โอ๊ย เซาแล้วล่ะ ย่างก็ได้ กำลังเขียวงามจ้ะ กำลังจะแตกกอแล้วล่ะจ้ะ เอา มื้อหนึ่งก็บ่มีหยังสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอกจ้ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งต้นข้าวซั่นล่ะพี่ดอก ข้าวกำลังสิงามจ้ะ แน่ๆ มีน้ำแช่อยู่จ้ะ น้ำขังอยู่ แนมเห็นแต่เถียงนาพุ้นแหล้ว อยู่ไกลๆ พุ้นแหล้วพี่น้องเอ้ย ถ่ายกลางแดดเลยเด้นี่ <laughs> เอาส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ โอ้ ฮ้อนแดดแฮง เหงื่อแตก แค่นี้ก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ